ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะกับที่นี่ปทุมธานีนะฮะผมมันเด็กปทุมก็เลยอยากพามากินผัดไทยที่ขึ้นชื่อของปทุมเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงว่าราคาเท่าไหร่จะถูกหรือจะแพงสำหรับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านี่เป็นบรรยากาศรอบๆร้านของร้านผัดไทยจริงๆมันเป็นตีนสะพานปทุมนะทุกคนเราต้องมาจอดรถที่ใต้สะพานปทุมธานีร้านผัดไทยอยู่ตรงนู้นโอ้ร้านผัดไทยเราจะเดินเข้าไปดูว่าคนเยอะหรือเปล่าเพราะร้านนี้คนเยอะมากๆมากถึงมากสุดวันนี้เป็นวันธรรมดานะวันนี้เป็นวันพุธเวลาประมาณบ่าย 2นะร้านนี้ปิดบ่าย 3นะผมลอง search มาแล้วคนเยอะอยู่นะแต่ยิ่งโหถ้าเสาร์อาทิตย์นะไม่ต้องสืบเลย บรรยากาศในร้านเลยบรรยากาศ เป็นยังไงล่ะกินเสร็จไปนั่งริมน้ำชิลตาย ซื้อเบียร์สักขวดสองขวดอร่อยเฉยเลยเราก็หาที่นั่ง แล้วก็สั่งอาหารนะฮะ กินอะไรดี ที่นี่ขึ้นชื่อก็เป็นผัดไทยกุ้งสดผัดไทยกุ้งสดปกติ85พิเศษ120ผัดไทยทะเล120แล้วถ่ายให้ดูเดี๋ยวว่าราคาเท่าไหร่ป้าครับเปิดมานานยังครับ
ก็พิเศษ 120 85 หลายสิบปี
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ถึงแล้วก็รุ่นแม่แม่เขาตายแล้วเนี่ยรุ่นลูกแล้วเนี่ย
โอ้รุ่นลูกแล้ว
จ้ะแล้วนี่รุ่นหลานแล้วเนี่ย
ก็คืออร่อยแน่ 100% เดี๋ยวดูนะว่าหน้าตาจะน่ากินแค่ไหนคนแน่น
อันนี้ไม่อะวันนี้มันคือวันช่วงบ่ายแล้ว
ผมถึงมาบ่ายๆอ่ะเพราะรู้ว่าคนเยอะ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กินแน่ๆเลย
ไม่มันเป็นบางวันบางวันก็คนเยอะ
อ๋อผมเอาผัดไทยกุ้งสด นะ นี่ครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูว่าราคาเท่าไหร่แต่สำหรับผมก็แอบแรงอยู่85 บาทก็มื้อหนึ่งก็ นี่เมนูประมาณนี้เลยทุกคนหยุดวันจันทร์นะทุกคนปิดบ่าย 3เปิด 9:30 นนี่มาแล้วเป็นไง กุ้งตัวใหญ่อยู่นะเอาจริงๆอ่ะมันก็คุ้มอยู่นะในราคา85 บาทผมว่าน่ากินนะดูดิ มาดูกุ้งนะนี่ ประมาณ นี่ ก็ใหญ่อยู่นะ นี่ดูดิ บะเบ้งบะเบ้ง ดู ตัวเบ้งเลยนะนี่ ให้กุ้ง2ตัวนะครับ ในราคา85 บาท ก็คุ้มอยู่นะ85 บาทก็เยอะอยู่นะเพราะเดี๋ยวนี้ของมันก็แพงด้วยวัตถุดิบเขาก็ดีด้วยเดี๋ยวขอชิม นี่เครื่องเคียงเขาก็ให้นี่มีมะนาวด้วยนะเราชอบเปรี้ยวๆแล้วก็จะบีบ ลงเยอะหน่อย น้ำปลาไม่ต้องเติมนะเค็มที่มือเราอยู่แล้วละอันนี้ เป็นไงล่ะ ก็คลุกให้มันพอดีกัน กุ้งเราจะเก็บไว้กินสุดท้ายนะเพราะว่าชอบเก็บใครเป็นบ้างอะแบบเหมือนลูกชิ้นเงี้ยเราจะเก็บ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเราจะเก็บลูกชิ้นไว้กินอันสุดท้ายเรากินเส้นก่อน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เปรี้ยว แต่ชอบไง ไม่ปรุงก็ได้ปรุงก็แล้วแต่คนชอบ ดูดิ ถ้าผมไม่ชอบกินผักอันเนี้ย ลืมนะปกติจะมาจะไม่สั่งอันเนี้ยไม่ใส่ต้นอันเนี้ยเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ต้นหอมปะ เนี่ย ผมว่า คนที่ปทุมน่าจะรู้จักร้านนี้ดีชื่อร้านปุ๊บผัดไทยอยู่ตีนสะพานปทุมธานีสะพานปทุมหนึ่งร้านเขาดังอยู่ดังเลยแหละ เนี่ยกุ้งครับเชื่อไหมกุ้งเนี่ยเป็นมาจากแม่น้ำนี่เลยเนี่ยเพิ่งตกมาเมื่อกี้เลยเนี่ยเขาบอก ดู มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ที่เด็ดเลยนะ มาชิมทั้งกุ้งทั้งนี้ตามพร้อมกัน อร่อยเฉยกุ้งนี้หวานนะเนื้อหวานเจี๊ยบเนื้อแบบเด้งอ่ะที่ปากเกร็ดมีปะครับ ที่ฝั่งธนมีปะครับขอเจอหน่อยผัดไทยอ่ะ ปทุมของอร่อยเยอะมากมันจะมีกลุ่มของอร่อยเมืองปทุมธานีลองเข้าไปได้นะฮะใครอยากกินอะไรโพสเข้าไปหาเลย ผมก็ไปดูในนั้นแหละแล้วก็ตามมา ดูดิลูกพี่ดูดิปอย นี่ดูมันนี่ นี่มันกุ้งนี่ดู คำโตโตดูดิดู กินเสร็จเนี่ยอยู่ในหัวกุ้ง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพยายามหาร้านแบบราคาไม่แรงถูกอร่อยจะพยายามหานะแบบร้านบ้านๆผมชอบกินร้านบ้านๆเพราะเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเราอยากไปร้านบ้านๆนะ ผมว่าร้านบ้านๆอ่ะอร่อยเยอะเหมือนโบราณอ่ะเราชอบกินของโบราณโบราณจะพยายามหาให้ได้นะครับถ้าเราขี้เกียจแกะเราก็กินไปเลยทั้งเปลือก มันกินได้อันนี้สวยอันนี้สวย แต่เก็บไว้ก่อนยังไม่กิน ไว้กินทีหลังเพราะมันอร่อยของอร่อยไว้ตบท้าย แต่มันแกะด้วยช้อนได้นะ มันมีสูตรอยู่นะแต่ทำไม่เป็นนะนี่ มันกรึบอ่ะเนื้อมันกรึบมากอ่ะ อูมามิ อร่อยอ่ะ อยากกินแต่กุ้งอ่ะ เอาละฮะมื้อนี้เราก็กินไปทั้งหมด108 บาทมีผัดไทยกุ้งสด มีเอส1ขวดลองไปบวกเอาว่าเท่าไหร่ผัดไทย85เพราะเราตกเลขนะฮะ คิดไม่ทันนะฮะ ก็ถ้าใครอยากมานะฮะพิกัดตีนสะพานปทุม1นะฮะชื่อร้านปุ๊กผัดไทยนะลอง search มาดูนะฮะแล้วก็อยากจะรู้ว่าพี่น้ำกระป่อยเนี่ยหาร้านเด็ดๆได้แบบผมหรือเปล่านะหาให้หน่อยนะแบบว่ามีดีเท่าผมหรือเปล่านะแบบก็ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่หรอกก็ผมว่าร้านปทุมเบอร์1ไม่เชื่อ มาชิมได้พี่มาเยือนปทุมเลยเดี๋ยวผมพาทัวร์บ๊ายบาย